Rooftop วิวดีใจกลางกรุงเทพพร้อมอาหารฟิวชั่นทั้งญี่ปุ่นและสเปนบอกเลยว่านี่คือความดีงามของร้านอาหารฟิวชั่นบน
พ บอก
rooftop วิวพระอาทิตย์ตกสุดโรแมนติกแบบนี้กำลังหาร้านอร่อยบรรยากาศโรแมนติก Sweet Guide ขอแนะนำที่นี่เลย
พร้อม ถ้า ติก
Japanish อยู่ชั้น
อยู่
สิบแปด ของโรงแรมรามาดาสุขุมวิท สิบเอ็ดทางง่ายมากนะคะ
เอ็ด
ติด บี ที เอส นานาเลยร้านเขาก็จะมีทั้งโซน
ใน
indoor นั่งที่บาร์สวยๆได้นะคะและก็โซน
และ
outdoor ค่ะ ออกไปดินเนอร์สบายๆ ชมวิวเมืองสวยๆกัน วิวว่าว้าวแล้ว อาหารก็ว้าวไม่แพ้กันอาหารจะมาเสิร์ฟเขาจะมี
ก่อน
complimentary เป็น potato salad สลัดมันฝรั่งกับซอส
นะคะ
garlic mayo คือเรียกน้ำย่อยขอเริ่มที่
ขอ
mushroom croquette ด้านในเป็นเห็ดออรินจิชิทาเกะเนื้อแน่น ด้านบน top ด้วย truffle mayo มีความกรอบหอมอร่อยมาก
คือ
และใครชอบปูต้องสั่ง snow crab จานนี้เลย จะเป็นสลัดเนื้อปูคลุกซอส spicy mayo กินคู่กับโชกุปังคืออร่อยเวอร์
ตัวนี้ก็จะเป็นความอร่อยแบบ Japanese
อ่ะข้ามฝั่งมาสเปนค่ะ เป็นเมนูกัมบัส
ทานคู่กับขนมปังกรอบ olive oil bread
คือกุ้งผัดน้ำมันมะกอกกระเทียมพริกเครื่องเทศอะไรของเขาเนี่ยอร่อยนะ ส่วนตัวเราชอบเมนูนี้แนะนำว่าต้องลอง
นะคะ
และ main course สายเนื้อต้องจัด เอ โฟร์ วากิว
เรา
สั่งเป็นแบบ medium rare มาพร้อมกับ
เสิร์ฟ
potato mille-feuille คือชิมิชูริผสมยูสุคือเปรี้ยวหอม
ซอส
spicy แบบกลมกล่อมหรือจะทานคู่กับซานโชนะคะ
หรือจะ
จะคล้ายๆหม่าล่าสไตล์ญี่ปุ่นชอบที่แบบจานเดียวได้หลายรสชาติจิบเครื่องดื่มเบาๆกันค่ะ
ชอบ มาก
เราสั่งเป็น Japanese ส่วนแฟนก็จะเป็นไดโกกุเตเครื่องดื่มที่นี่เขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะท้ายของหวานค่ะชูโรสสไตล์สเปนความฟิวชั่นคือเขาจะเอามันหวานญี่ปุ่นใส่เข้าไปด้วยซอสช็อกโกแลตเครื่องเทศเบาๆจะทานคู่กับไอศครีมวานิลาก็ได้ท้ายแบบสดชื่นเวอร์เอาเป็นว่าใครกำลังหาที่เดทสุดโรแมนติกหรือชิลกับเพื่อนพร้อมวิวสวยใจกลางเมืองและอาหารอร่อย
คือ ปิด แต่มี จิ้ม หรือ ปิด อ่ะ พร้อม
แถมให้ว่าได้รูปสวยกลับไปแน่นอนมาที่นี่เลยค่ะ
ต้อง
Japanese Ramada สุขุมวิท สิบเอ็ด